โอ้ นี่ครับสภาพของ <laughs> ที่ปัดน้ำฝนนะครับแล้วก็ยางเนี่ยเสื่อมสภาพได้เห็นไหมฮะ ยางเสื่อมสภาพมากแล้วแล้วก็ตัวทั้งก้านเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวนี่เนี่ย อืม เดี๋ยวจะเปลี่ยนทั้งก้านเลยนะครับ ตัวนี้ก็หมดแล้วนะ นี่ครับ ดูนะครับ ยางก็ขาดนะครับทำให้ เวลาปัดน้ำฝนเนี่ยมัน กระจกมันยังหมองมัวนะครับขุ่นมัวอยู่ทำให้มองภาพไม่ชัดเจนนะครับอันตรายมากนะครับ วันนี้นะครับก็ได้ทำการสั่ง นี่ครับชุดใหม่ นะ เดี๋ยวจะส่งลิงก์ให้นะครับสำหรับ เพื่อนๆที่ต้องการจะเปลี่ยนเหมือนกันนะครับแล้วก็ไม่รู้จะสั่งยังไงหรือจะเปลี่ยนยังไงเดี๋ยววันนี้นะครับ จะ ทำการเปลี่ยนให้ดูนะครับเนี่ย รุ่นที่ใช้ก็จะเป็น ยู ศูนย์ ศูนย์ เก้า นะครับ จะมี ขนาดเท่ากับสิบสี่นิ้วและยี่สิบสี่นิ้วนะครับก็จะสามารถใช้ได้กับรถ นะฮะ ยี่ห้อต่างๆเท่าตามนี้เลยนะครับนี่ตามนี้เลยนะแกะออกมาครับแกะออกมา ปิ้งหน้าตาเขาจะเป็นประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เลยนะ นะครับ โอเคนะครับ เริ่มแรกนะครับเราก็จะ งอตัวนี้ลงมานะครับ แล้วก็กดลงฟึบอ่าเรียบร้อยนะครับเรียบร้อย ก็ออกมาเลยนะครับ แล้วก็เอาตัวใหม่เข้าไปนะครับสังเกตที่ดีนะครับตัวนี้เนี่ยพยายามให้ อยู่ในลักษณะนี้นะครับ ชึบ ปึ๊บปึ๊บเรียบร้อย ง่ายมากนะครับ แล้วก็ลงไป นะครับ จริงๆแล้วก้านตัวนี้เนี่ยมันเราเราต้องทำความสะอาดบ้างนะครับนะ ขอเชิญไปทางนู้นครับ เหมือนกันนะครับตัวนี้ก็เหมือนกัน งอลง กดลงนะครับแล้วก็บิด นะ อุ้ย เห็นนะอ่าโอเค เดี๋ยวนะ ชึบโอเค เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับตอนนี้เราก็จะได้ที่ปัดน้ำฝนอันใหม่ชุดใหม่ที่พร้อมจะปัดให้กระจกเราดูสิครับผลงาน ของการไม่เปลี่ยนเห็นไหมฮะ กระจกเราเสียหายเลยนะครับเนี่ยโดนเหล็กขูดเข้าไป
ไหนอ่ะ ป๊าป๊า
แล้วก็ นี่คือชุดเก่าที่เราจะทิ้งนะครับทิ้งเลยนะครับไม่ต้อง เสียดายนะครับเนี่ย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็
ป๊าป๊าค่ะอย่าเพิ่งก่อนค่ะพา พามาดูนี่ก่อน
หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับโอเคนะครับ ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ป๊าค่ะอย่าเพิ่งไป